สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ในนามดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ และก็นักข่าวหนังสือพิมพ์ไทยชนค่ะ วันนี้ก็มาทำข่าวนะคะ อยู่ที่สมาคมชาวปักษ์ใต้ ถนนกาญจนาภิเษกนะคะ แล้วก็มีผู้มาร่วมงานมากมายกับงานนี้เลยค่ะ งานวันสถาปนาสมาคมชาวปักษ์ใต้ บรรยากาศในงานวันนี้จะเป็นอย่างไร ตามมาชมกันเลยค่ะ และวันนี้หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มก็ได้เชิญเหล่าบรรดาศิลปินนะคะ มาร่วมงานกันมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องนะคะ ศิลปินตลกนะคะ เพราะว่าหนูก็อยู่กันหลายสมาคมไม่ว่าจะเป็น สมาคมนักร้องลูกทุ่งประเทศแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็สมาคม ศิลปินตลกประเทศไทย แล้วก็สมาคมปักษ์ใต้นะคะ ซึ่งวันนี้บรรยากาศจะเป็นอย่างไรตามมาเลยค่ะ เอาละค่ะ นักข่าวเราก็มานะคะ งานนี้นะนี่ โอเค ให้แนะนำตัวชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย
ได้ศรีสุดาค่ะ
ค่ะโอเค
ข่าวตำรวจและท่องเที่ยวนะคะ
นี่นะคะ
เจ๊มวยบอกบานค่ะบกข่าวตำรวจและท่องเที่ยวค่ะ
ค่ะค่ะวันนี้เราก็มาทำข่าวกันเนาะงานวันสถาปนาสมาคมชาวปักษ์ใต้ จัดเป็นประจำทุกปีวันนี้โอ้โหเรียกว่าวันนี้ยิ่งใหญ่มากๆปีนี้ก็ค่ะ
ใช่วันนี้
แล้วก็ยิ่งใหญ่ทุกปี
ครบรอบ 92 ปี
ค่ะ
ครบรอบ 92 ปีสุดยอด
โอเคเลย เดี๋ยวเรามา
อยู่มายาวนานมากเลยแล้วคนแบบคึกคืนมากเลยนะเธอ
ค่ะ
สมาคมอีสานฉันไม่เห็นมีอย่างนี้บ้างเลยอ่ะ
จ้า ต้องขอบคุณเธอมากเลยนะคะ ที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ
ของเธอมันดูดี
<laughs> โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเหล่าบรรดาศิลปินที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ มีใครมากันบ้าง มาเลย มาแล้วมาแล้ว พี่ตู่ตาหวานค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห งานอะไรเนี่ยฮะ
งานอะไรงานอะไร
มาไม่รู้
ยังไม่รู้เขาหลอกเรามาใช่ไหม
ใครหลอกกูมาเนี่ย
<laughs>
เป็นงานครบรอบ 92 ปีของสมาคมชาวปักใต้บ้านเราใช่ไหม
จ้า ใช่แล้ว
ก็ไม่น่าเชื่อว่าตั้งมานานขนาดนี้ตั้ง 92 ปีแล้ว
ง่านะคะ
ก็เป็นความรู้สึกที่ภูมิใจมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นความสนุกสนานเป็นความรู้ใหม่เพราะว่า
ค่ะ
เราไม่รู้ไงว่าเขาตั้งมานานแล้ว
อืม
เพิ่งมารู้วันนี้นะครับเป็นเคล็ดลับของ คนรุ่นใหม่ที่ไม่รู้จักว่าสมาคมชาวปากใต้เขาตั้งมากี่ปีแล้วก็ตั้งมาเพื่ออะไร
ค่ะ ค่ะ
บอกเขาด้วยตั้งเพื่ออะไร
<laughs> ก็เป็นงานเรียกว่าจิตอาสานะคะ งานที่เกี่ยวกับสาธารณประโยชน์หรือว่าสาธารณกุศลต่างๆ ก็จะเป็นการรวมตัวกันของชาวใต้นะคะ ทุกจังห หวัดที่มาอยู่ในกรุงเทพมหานคร
ชาวใต้ที่ไม่ได้กลับภูมิลำเนาเดิมใช่ไหม
ค่ะใช่แล้ว
ที่อยู่ในกรุงเทพล้วนๆเลยที่ว่าไม่มีเวลาที่จะไปปักใต้
ค่ะ ค่ะ
ก็มารวมกันที่สมาคมชาวปักใต้
ใช่แล้ว
อย่าคิดว่าแต่คนใต้เลยคนภาคอื่นๆก็มารวมกันที่นี่ได้
มากันได้โอ้โหยิ่งใหญ่มากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เดี๋ยวหนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มในฐานะลูกหลานคนระนองเป็นคนใต้คนนึงนะคะ
ครับ ครับ
ก็จะทำข้าวในงานวันนี้นะคะว่ามีใครมากันบ้างบรรยากาศในงานจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามมาชมกันนะคะโอเค
ครับขอบคุณมากครับ
พี่ตู่ตาหวานค่ะเอาแหลงใต้ตะกี้ดิ
ขอบคุณมากครับพี่น้องครับขอให้มีความสุขทุกๆคนนะครับวันนี้ครับ
โอเค ตู่ตาหวานค่ะกับ หนูก็เป็นสมาชิกสมาคมศิลปินตลกด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ตู่มากๆเลยนะคะที่มาร่วมงานนะจ๊ะ
ครับ จ้า
ติดตามช่องหนูด้วยนะดีเจต้นน้ำ
ติด ตามประจำ
<laughs> อ๋อเหรอมาเรามาพูดคุยศิลปินคนต่อไป
ครับคุณป้าสวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะดวงจันทร์หลานยาโมค่ะ
ค่ะทางนู้นค่ะทางกล้องทางนู้น
นักร้อง วันนี้ก็
มี ความรู้สึกยังไงกันบ้างที่ได้มาร่วมงานในวันนี้
โอ้ดีใจมากเลยแล้วรู้สึกยินดีมากเลยคนเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ
ต้องขอบคุณดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะ
ค่ะ
แนะนำให้ดวงจันทร์หลานยาโมแล้วนักร้องคู่ขวัญมาค่ะ
จ้า
ขอบคุณนะคะ
ค่ะพี่ขวัญค่ะ
นั่น
ให้แนะนำตัวก่อนค่ะชื่ออะไรคะ
ขวัญสุพรรณครับ
ขวัญสุพรรณค่ะ พี่ขวัญสุพรรณนะคะ
กับดวงจันทร์
ก็เป็นศิลปิน นักร้องลูกทุ่งนะคะมีอะไรอยากจะฝากไปยังช่องของหนูไหมคะ ฝากได้เลยผลงานอะไร
อ๋อฝากผลงานเพลงก็ฝากผลงานเพลงคู่ผมแล้วกันครับ
ค่ะ
เพลงใหม่ล่าสุด รักจังตังไม่พอกับ ผัวเบื่อเมียบ่นคู่กับดวงจันทร์
อ๋อ ค่ะแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมงานในวันนี้
ก็ ดีใจครับได้พบผู้คนมากมายเลยครับ
ค่ะ
พูดไม่ค่อยเป็น <laughs> คนเยอะครับ
โอ้คนเยอะคนเยอะวันนี้คนเยอะคนเยอะมากโอเคค่ะขอบคุณพี่ขวัญค่ะขอบคุณค่ะโอเค อันนี้พี่ชื่ออะไรคะ
ครับสวัสดีครับผม
ชื่ออะไรคะแนะนำตัวหน่อย
แป้งไหมเมืองโรตีครับ
ค่ะค่ะมีความรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้ที่ได้มาร่วมงานพี่เป็นนักร้องลูกทุ่ง
ก็เป็นนักร้องลูกทุ่ง
จ้า
วันนี้ก็ได้ถูกรับเชิญจากน้องดีเจน้ำ
ดีเจต้นน้ำค่ะ
ดีเจต้นน้ำ
ค่ะ
ก็จะมาร้องเพลงให้เขาฟังสักเพลงสองเพลง
แน่ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะเอาละค่ะตามมาชมอุ้ยนี่คนนี้ไม่ได้เลยคนนี้ไม่ได้เลยคนนี้ไม่สัมภาษณ์ไม่ได้เพราะคนนี้เขาอยู่ในวงการตลกมานานแล้วค่ะคนนี้นะคะ ในฐานะที่เราเป็นตลกน้องใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
น่ากลัวพี่
<laughs> น้องสาค่ะน้องสาสาลินีดอกกระโดนค่ะ น้องสารู้สึกยังไงบ้างวันนี้ที่ได้มาร่วมงาน
รู้สึกดีใจค่ะ
ค่ะ
รู้สึกดีใจมากๆเลยจะได้มาร่วมงานของสมาคม
อ๋อนี่คนใต้เหรอ
คนใต้ค่ะ
คนที่ไหนคนที่ไหน
คนโค่นค่ะ
คนคอนนะเอามีความรู้สึกผันปลื้มมั้งที่ได้มาร่วมงานในวันนี้คะ
ค่ะ ไม่ตามต่อว่าคนโค่นตรงไหน
ก่อนไหนอ่ะก่อนไหนเธอ
นครหลวงนี่
ตบตาแตกก่อนเดียว <laughs> ตบตาแตกก่อนเดียว เอาว่าปลื้มเอา มีความรู้สึกผันปลื้มมั้งวันนี้ได้มาร่วมงาน
มีความรู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้มาสมาคมชาวปากใต้ ครั้งที่ สองที่ได้มานี้เพราะว่าครั้งแรกมาประชุมกับข้องโครงการครั้งนี้จะมางาน มารวมงานของสมาคมชาวปากใต้แค่นี้เลยหนูพูดไม่เก่ง
ค่ะ พูดไม่เก่งแต่รักบทใจใช่ไหมคะ
ได้
การ love you ค่ะ <laughs> น้องสาลินีดอกกระโดนนะคะนี่นะคะ ก็เรียกว่า หนูก็อยู่หลายสมาคมเป็นศิลปินตลกหน้าใหม่ของวงการที่สวยแล้วก็เซ็กซี่ที่สุดในประเทศไทยค่ะทุกคนโอ้ย เป็นทั้งอยู่สมาคมศิลปินตลกนะคะ แล้วก็สมาคมนักร้องลูกทุ่งประเทศไทยขออภัยค่ะ สมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็สมาคมปักใต้ด้วยนะคะ ก็มีข่าวกิจกรรมงานอะไรที่ไหนยังไง ก็เจอกันอยู่ทุกที่แหละ <laughs> งานจิตอาสาก็ไปค่ะทุกคนอย่าลืมนะ นะคะทักทายมาคุยกันนะคะแชททางช่องสีฟ้านั่นเองนะคะอ่ะช่วงนี้เราไปชมภาพบรรยากาศภายในงานกันต่อตามมาเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะหนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาชมภาพบรรยากาศภายในงาน และตอนนี้ก็จากชมรมลีลาศนะคะกำลังทำการแสดงกันอยู่นะคะ ตามมาเลยค่ะ อันนี้พี่บิ๊กพี่บิ๊กพี่บิ๊ก
วันนี้นี่ต้องบอกว่าเนียนเลย
<laughs> มาเลย
ครับ
อันนี้พี่บิ๊กนะคะ
ครับผม
มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมงานในวันนี้
ก็ไม่ค่อยสบายแต่ว่าก็ใจตื่นเต้นมากเลยนะครับกับการรวมตัวของพี่น้องชาวใต้ ต้องบอกว่าคนใต้เรามีความรักความสามัคคี มีความรักในเรื่องของงานวัฒนธรรม การแต่งกายเราต้องบอกว่าปีนี้ใครจะมาเที่ยวงานศาสตร์เดือน10เรามีสตูดิโอให้ท่านเช่าแต่งชุดไทยใต้ด้วยครับ
โอเคค่ะขอบคุณพี่บิ๊กค่ะขอบคุณค่ะ ตามมาชมภาพบรรยากาศภายในงานกันต่อตามมาเลยค่ะ นี่ มโนรา โชว์รำหน่อยลูกโชว์รำหน่อย มโนราจากที่ไหนคะ จาก
สงขลาค่ะ
สงขลานะ
ครับปีนี้ครับ
จากมโนราจากสงขลาชื่ออะไรกันบ้างลูก
ชื่อนายค่ะ
นายนะ
ไฟครับ
มุกค่ะ
โอเคเอารำโชว์หน่อยลูกชำเลย
จะเห็นว่าปีนี้เนี่ยพี่น้องชาวใต้ให้ความสำคัญ
โอเคขอบคุณค่ะ
เล็บ
ตามมาชมภาพบรรยากาศภายในงานต่อตามมาเลย
ต้องบอกว่าใครมาเที่ยวงานศาสตร์เดือน10ปีนี้เรามีชุดไทยใต้ให้ชาวใส่กัน
จากชมรมลีลาศค่ะคุณผู้ชม
เช็คอินเลยก็ตายผาบน้ำมันเลย เดินไปกินข้าว ข้าวยำ เดินไป กินจำปาดา ร้อย